พี่น้องเบิ่งจ้ะ มันแม่นอะไรนี่ นี่จ้า ป๊าด เบิ่งแตกนั่นอีกจ้า เพิ่นสิหลอกลาวบ่จ้า แม่นอีหยัง อ้าย บ่หลอกลาวจ้า เบิ่งจ้า สองดอกเลย เอ๊ะ งาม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 จ้ะ งาม มายืนอยู่นี่เมื่อกี้นี่ แต่บ่ก้มลงเบิ่งนี่ก็แม่นสิเหยียบเบะอีกแล้วจ้า เมื่อกี้ก็เหยียบดอกบักงามไปแล้ว โอ้ย เบิ่งขา โอ้ย พี่น้อง นี่จ้า โอ้ ขาดอกนี่ เออ อ๋อ นี่ โอ้ สวัสดีจ้า T&A 2ศรีพี่น้อง in Norway พาขึ้นเขาอีกแล้วจ้า มาเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสิได้อีหยังบ่ มันกะเริ่มหนาวๆ ได้บ่ได้ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันนะจ้า น้ำตกหม่องเก่าจ้า จำได้บ่ นี่ อ่ะ พี่น้อง พอเข้ามาก็เจอ แม่นหยังล่ะเนี่ย แม่นหยังล่ะเนี่ยจ้า โอ้ย อุ้ย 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 นี่จ้าพี่น้อง อ้าว โอ้ย มาดวงดีแท้ เสี่ยงมาซื่อๆ เด้จ้ะ บ่รู้ว่ามันจะมีบ่มี ก็เลยว่า เออ มาเบิ่งให้มันแล้ว บ่ได้มามันก็บ่แล้วจ้ะ <laughs> คือจั่งกินข้าวบ่ได้กินน้ำนี่แหละเนาะ นี่จ้า ผู้ร่วมทางเราก็กำลังมา เห็นเมียได้ดอกหนึ่งเพิ่นก็เลยส่องข้างบนน่ะมั้ง ไปจ้า เฮาข้ามน้ำไปต่อเนาะ นี่จ้า น้ำตกหม่องเก่าจ้า อุ้ย แม่นหยังล่ะนี่จ้าพี่น้อง อุ้ย บักงาม บักงาม โอ้ย เบิ่งขาเพิ่น มีพี่มีน้องบ่จ้า ฟ้าวขึ้นเด้อ มันสิเย็นก่อน บ่ได้ขึ้นงามเด้ หนึ่งดอกจ้า มันก็สีมิดๆมีๆอยู่เลยจ้ะพี่น้อง เป็นมิดซีรีจิลีอยู่ เพิ่นสิเซาออกแล้วหรือใดบุ เห็ดอย่างอื่นก็บ่เห็นขึ้นใหม่เด้จ้ะ ที่เห็นตายๆเฒ่าๆอยู่นี่ก็ขึ้นแต่โดนแล้ว แสดงว่าเห็ดสิวายแล้วล่ะจ้ะ อ้าวแม่นหยังซั่นเนี่ย อย่าหลอกลาวอีกเด้อหม่องนี้หลอกลาวหลายเที่ยแล้ว แม่นหยังอะเนี่ย หลอกลาวอีกบ่ โอ้ โอ้บ่หลอกลาวจ้ะงวดเนี่ย โอ้ย นี่จ้ะ หัวเพิ่นก็เริ่มจะนิ่มอยู่ หาไปหาไปเนาะจ้ะ นั่นอะไรไอ้นั่นอะไร อีเห็ดผึ้งหวานของฉันใช่ไหม มาจ้ะ ไปจ้ะ ไปต่อ เดี๋ยวเขาออกรอบนอกก่อนนะจ้ะ จังเข้าไปในหม่องพุ่น จังไปพุ่น เดี๋ยวเขาเบิ่งรอบนอกก่อน ฮะ แม่นหยังนั่นพี่น้อง หัวดำๆแม่นอีหยัง แม่นเพิ่นหลอกลาวบ่ โอ้ยว่าแม่นหลอกลาวอะจ้ะ พอแล้วจ้า แม่นหยังนี่ หลอกลาวบ่นี่ แม่นที่เฮาต้องการบ่นี่ โอ้ย แม่นอีหลี มาดอกงามแท้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าด โอ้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 ขอจังซี่อีกในเพียง เบิ่งพี่น้องเบิ่งหยังนั่นพี่น้อง เห็นบ่จ้า ตุมุอยู่นี่ แม่นของที่เฮาตามหาบ่แม่นอีหลี โอ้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 งามจ้ะ งาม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 เบิ่งไปจ้ะ หาซอยกันจ้ะ เห็นจักดอกไปจ้ะพี่น้อง เห็นแน่บ่ พี่น้องเบิ่งจ้ะ มันแม่นอะไรนี่ นี่จ้า ป๊าด เบิ่งแตกนั่นอีกจ้ะ เพิ่นสิหลอกลาวบ่จ้ะ แม่นอีหยัง อ้าย บ่หลอกลาวจ้า เบิ่งจ้า สองดอกเลย เอ๊ะ งาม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 จ้ะ งาม มายืนอยู่นี่เมื่อกี้นี่ ถ้าบ่ก้มลงเบิ่งนี่ก็แม่นสิเหยียบเบะอีกแล้วจ้า เมื่อกี้ก็เหยียบดอกบักงามไปแล้ว โอ้ย เบิ่งขา โอ้ย พี่น้อง นี่จ้า โอ้ ขาดอกนี่ อ๋อ นี่ โอ้ นี่จ้ะ ปิดเพิ่นไว้ นี่เลย สองพี่น้อง โอ้ มางามแท้ ขอสักแชะ ไปต่อจ้ะ ไปต่อ ว่าจังใดคนถือกะต่า จะได้จักดอกละไป ฮะ โอ้ มื้อนี้คนถือกะต่าบ่หมานเลย บ่พ้อจักดอก เนี่ย พะปะ เนี่ย โอ้ย คนถือกะต่าบ่ทันได้จูนคือจังใดเนาะ คือบ่พ้อจักดอกแน่ นี่แหม โอ้ โอ้ มีหน้าที่ถือกะต่าบ่พ้อเลย เห็ดมื้อนี้ ว่าซั่น ถ้าหน้าเห็ดหมดแล้วนี่ พี่น้องอยากเบิ่งหยังน้อ อยากเบิ่งอีหยังทางเหนือนอร์เวย์ คอมเมนต์มาบอกให้เด้อจ้ะ สิพาเฮ็ดพาทำนะจ้ะ พากันอยากเบิ่งอีหยังทางนอร์เวย์หน้าหนาวเนี่ยจ้ะ ทางเหนือนอร์เวย์ คอมเมนต์มาบอกได้เด้อจ้ะเด้อ สิพาเฮ็ดให้เบิ่ง มันดอกอีหยังอะนะจ้ะ มันเห็ดปวก หรือมันเห็ดนี่ นี่เห็ดปวก มันจังไดนี่ เห็ดปวก เห็ดปวกจ้ะ ขึ้นมาข้างบนมันคือมิดซีรีจังสี่จ้าพี่น้อง มิดอีหลี บ่เห็นบ่มีจักดอก ปกติขาลายก็จะมีอยู่เด้จ้า นี่ขาลายก็บ่มีเลย บ่เห็น จักดอกพี่น้อง คือสิแม่น ไว้เลยเนาะจ้า เห็ดใหม่ๆเห็ด ผีเบื่อเห็ด กินบ่ได้ ขึ้นใหม่ๆก็บ่มีจ้า มีแต่เห็ดเก่าๆที่ เพิ่นเฒ่า คือสิได้ซ้ำนั่นล่ะจ้ามื้อเนี้ย เดี๋ยวเบิ่งต่อไปให้สุดข้างบน ข้างบนเบิ่งก่อนนะจ้ะเนาะ เอาคือเห็นแต่ขาละจ้ะ ดอกเพิ่นไปใส่ เจ้าของป่าเพิ่นเมาดอกไปแล้วบ่จ้ะ โอ้ บ่เห็นเพิ่นเนาะ ก็คือว่ามาอยู่ ใต้ต้นนี้ก็ได้ คาดมันสิบ่แม่นของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ยอมรับสภาพ บ่ได้จักดอกพี่น้องข้างบน ปะ กลับบ้านไปกินแกงเห็ดนำกันจ้ะ เห็ดแกงเห็ดกินมื้อนี้ เห็ดที่เฮาได้มื้อนี้แหละจ้ะ กินแกงเห็ดกันนะจ้ะ ไปจ้า 10 โมงเช้า อยู่นี่จ้าเบิ่งวิวสวย Here หมู but we don't know who is owner. Maybe cannot walk. เห็ดอีหยังมาขาวคักขาวแน่แท้ โอ้ก็เป็นตากินแซ่บแท้ โอ้มันก็หอมอยู่เด้ล่ะ กินได้บ่นอ ถ่ายรูปส่งไปให้พี่เพิ่นเบิ่งนะ เบิ่งแหน่แต่กินได้ก็มันก็จังเห็ดดำนี่ ว่าแม่นมันเป็นพี่น้องกันกับเห็ดดำบ่จ้ะ กินคือเห็ดดำเลยแหมอู้อยากเก็บไปกินเด้ คือสิแซ่บพุ้นน่ะ ออกเต็มเลยแหม เห็ดอีหยังจ้ะ พี่น้องรู้บ่ทางใดเพิ่นรู้บ่ คอมเมนต์มาบอกเนี่ยเปียง นี่แหมมันคือเห็ดดำ กินมันก็คือเห็ดดำอยู่เด้แล้วก็ มันมีหนอนกิน มีหนอนกินบ่มีอยู่เด้เนาะมีหนอนมีแมลงกินอยู่ มีจังใด เพิ่นจะเก็บไปกินแต่พุ่นน่ะ บอกหลายเลยแม่จ้า นี่แหม เดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปให้พี่เพิ่นเบิ่งดีกว่า หากินได้ ใต้ดอก มันเกิดเป็นกอคือเห็ดดำเลยแหม แต่มันหนึ่งดอกสีขาว นี่จ้า ได้มื้อนี้ ขึ้นไปข้างบนเคยออกกะบ่ออก เบิ่งนี่จ้า งามๆ อ่างเห็ด นี่ เบิ่งดอกนี่จ้า เพิ่นมาใหญ่แท้ ดอกนี่น่ะ ตาเป็นผัวยาย ย่างไปเหยียบเบะ เอ้า แม่นอีหยังวะ กลับไปเบิ่งแล้ว อ๋อ เหยียบเห็ดจ้า คักหลาย คักเติบ ไปจ้า ไปแกงเห็ดกิน